จับคู่ วิ่งผลัดบอล นะคะวิ่งผลัดบอลจนจดถึงคนสุดท้าย จับคู่เลยนะคะคือสีเดียวกันเอาสีเดียวกันตอนนี้เราร่วมสนุกกันนะคะเราไม่พูดพร่ำทำเพลงเล่นเกมแล้ว เล่นเกมแล้วเดี๋ยวจะมีอย่างอื่นอีกนะคะ ถ้าหิวรีบๆหน่อย โอเคจับคู่เลยค่ะ ใครคู่ใคร ต้องดูคนที่ หรือว่า นี้ไหมถ้าเกิดว่าจะเล่นหมดทุกคนไหมคะ ถ้าไม่เล่นหมดทุกคนก็ส่งตัวแทนมาสัก6 ท่าน เล่นหมดใช่ไหมโอเคเล่นหมดอ่ะโอเคจับคู่เลยนะคะคู่แรกออกมาค่ะ คู่แรกออกมาค่ะเดี๋ยวจะดูว่าทีมไหนแพ้ชนะยังไงนะคะ เขียวก็คือส้มก็คือส้มเขียวก็คือเขียวนะคะ
ไม่บายได้แล้ว
อยู่คนละฝั่งนะอยู่คนละฝั่งกัน พี่โรจน์พี่เพชรไปอยู่โน่น คนละนั่นกันเลย ไม่เธออยู่โน่นเลยอยู่โน่นเลย เดี๋ยวนะ ดูแต่ละสีนะคะ ดูแต่ละสีนะคะ เข้ากันไหม โอเค นี่นะ ใช่ โอเค ไม่ใช่กิ่งไม่ใช่อยู่ฝั่งเดียวกันถูกแล้ววิ่งไปวนโน่นแล้วกลับมานี่แล้วคนที่คู่ที่สองก็ต่อไป จนว่าจนหมดเป็นคนสุดท้ายนะคะให้หมดก่อนทีมนั้นชนะ นะโอเควอร์มแล้วนะ แล้วค่ะ เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวแป๊บนึง ตอนนี้ นิดหนึ่งฟังนิดหนึ่งฟังนิดหนึ่งนะคะ ขออนุญาตค่ะขออนุญาต ไม่ยังคะ ทะเลาะกันจบหรือยัง ร้อนนะ โอเค